ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่คำชะโนดนะคะ ไปทำบุญก่อน จั่งค่อยไปงาน ตอนนี้มาแวะกินส้มตำค่ะ แวะกินข้าว อ่ะอุ่มเดินไปก่อนแล้ว
สั่งเลยค่ะ
สั่งค่ะ
สั่งเลยค่ะ
เมนู
เมนู โอ้มีอาหารจานเดียวด้วย
เออ
ไม่รอแล้วนะหิวมากเลย
กินเลยได้อะไรกิน
ชิมข้าวก่อน
<laughs>
มีไข่ต้มนะคะ
ตาแซ่บตาแซ่บ
ตำแตง ตำขนมจีน
พี่น้องตาแซ่บ กินข้าวค่ะมาเด้อ <laughs> กินรอกินรอ
ยังไม่ครบนะเนี่ย มีมาอีก
โอเค กินรอค่ะ ระหว่างทางกัลยาพอร้านส้มตำ
<laughs>
นี่ค่ะ ต้องแวะ
โอ
ก่อน กินส้มตำแล้วจะค่อยจะเดินทางต่อนะคะ
้
รอกับข้าวกับข้าวยังมาไม่หมดรอแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ผู้น้องนี่กินข้าวสวย ดูสิกินข้าวสวย
หนูกินข้าวสวยค่ะ
แต่ว่า ผู้เอื่อยกินข้าวเหนียว
<laughs> ลูกข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวได้กินอะไร
กินข้าวสวยนะคะเพราะว่า
โอเคกินข้าวค่ะ
อันกินข้าวเหนียวเราอยากนอนนะคะ
แล้ว <laughs> มาแล้ว
แกงหน่อไม้เรามาแล้วนะคะหู
ครบหรือยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วเอากิน โอ้ยเป็นตาแซ่บ
พี่เอาคู่เหรอ เอาคู่ปู่ย่าไหม
ฮะ เอาอันเดียวเอาเดียวเอาอันเดียวอืม
หรือว่าจะเอาเดียวเอาเดียวนะเอา 100เนาะ เอาไม่ค่ะ เอาเหมือนกัน แต่ว่าเอาสีม่วงค่ะ สีม่วงอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างกันเลยเว้ยเราอยู่ข้างกันเลย ม่วงกับส้มอ่ะ <laughs>
<laughs> นี่เด้
ขออนุญาตบ่ลงไป
แต่ว่าถูกอยู่นะน้องอุ้ม ไปได้แล้ว
แล้วนะคะ
สองอัน <laughs> เดินทางต่อค่ะ
ได้สีส้มกับสีม่วงพี่น้องอยู่ข้างกันพอดีเลยไง สีส้มกับสีม่วงนะคะ
<laughs> ไป ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เข้ากับโยทีคำชะโนดแล้วนะคะ พี่น้องคะบรรยากาศข้างเขานะคะ ผู้ใดที่บ่เคยมานะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้เราจะเป็นไกด์คลิปนี้นะคะ สาระล้วนๆเลยวันนี้คลิปนี้สาระล้วนๆเลยค่ะ เราก็จะเป็นไกด์นะคะก่อนอื่นเราต้องไปจับบัตรคิวก่อนนะคะ
ได้บัตรคิว
ได้บัตรคิวนะคะ
ไปค่ะ
แล้วก็สิย่างมาจากน้อยก็สิมีทางเขานะคะ
ไปไกด์ไปเราไป
ก็สิมีป้ายบอกนะคะพี่น้องค่ะ จุดที่4ทางเข้าเตรียมแสดงบัตรคิวนะคะเพื่อนเฮ็ด
อ๋อ ยังไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย
ไม่ได้มาด้วยเดี๋ยว
ไม่เอาหรอกไปอย่างนี้แหละ ไปเลย
<laughs> นี่ทางเขานะคะ พ่นยาฆ่าเชื้อเราล้างมือล้างเจลเรียบร้อยแล้วนะคะทางเข้า ที่4
ย่างเข้าได้เลยเด้อจ้า
อุ้ยนะเป็นดีดีพี่น้องค่ะที่แม่บ้านนะคะ ของเยอะมาก ทุกคนของฝากเยอะมากเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยนะคะ
โอเคค่ะ ของที่ระลึกค่ะ เยอะแยะเลย ค่ะ แล้วเดินออกมาค่ะ เพิ่งมาถึง
เลยค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ ทางเข้าก็จะประมาณนี้นะคะ
ไป
ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เป็นหมองยืนยันว่ามาถึงคำชะโนดแล้วนะคะ นี่เลย
อู้ย้อนแสง
ไป ทางเข้าฝั่งนี้ ทางเข้าโอ้โห เราก็จะวางบัตรคิวนะคะ ทุกคนใส่กล่องตรงนี้นะคะ
ถึงคำชะโนดแล้วบอกไปเลย
ถึงคำชะโนดแล้วค่ะ
ตอนนี้จะเข้าวังแล้ว
จะเข้าวังแล้วค่ะ
โชคดีนะครับ
ทางเข้าวังนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สีม่วงกับสีส้มค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นฟ้า
เย็นเย็นเย็นเนาะ เย็นมากเลยค่ะ
เต้นแล้วก็รู้สึกใจฟูมากเลยนะคะ สวยมาก
มาทำบุญแล้วเขาจะคอยสิเดินทางไปงานนะคะ
ก็ถือว่าเดิน เข้ามาไม่ไกลนะพี่แป๊บเดียวเองไม่สิฮอดหรอ
แม่น
จะถึงแล้วเอง
จะถึงแล้ว เสร็จจากนี้แล้วเราก็จะไปงานกันต่อนะคะ อุ้มเดินไวไว
พอแล้ว อุ้ยภาพสวยจัง เกิดเบื้องต้นอันนี้ คุณอะแมน ต้นชะโนด
ต้นชะโนด
คำชะโนด
ที่มาของเพลงใจช้ำที่คำชะโนด <laughs> มาฮอดแล้ว
ขอบุญวัฒนาปนาติการงานขอแก้บนขอบน
คนหลายเลยค่ะ
เมืองเขาทำไว้
ครับท่านมีหมากภูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10 นิ้ว เราที่ถามขอก็ได้นะครับ
แต่ว่าอายุ
มือ 10 นิ้วเราที่ถามขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาปนาติการงานขอแก้บนขอบนเด้อ
น่าจะอายุน่าจะเยอะเนาะ คำไว้ค่ะ คำไว้
มือ10 นิ้วเราที่ถามขอ ครับเสร็จแล้วท่านตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับอธิษฐานครับอธิษฐาน
รังผึ้ง
หันหน้าใบสีก็หาตัวเรา ครับหันเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสีนะ ปัจจัยใส่ใบสีท่านมีมาภูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่เลยครับ เราจะได้อธิษฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาปานาติการงานขอแก้บุญขอบนนะงานขอแก้บุญขอบนนะ
ตอนนี้ก็ถวาย
มือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอ
ไหว้สักการะปู่กับย่าเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต้นมะเดื่อ
ครับเสร็จแล้วท่านตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ
พาพี่น้องไปดูต้นมะเดื่อนะคะ
อธิษฐานครับอธิษฐา
พาตัดภาพไปเลยนะคะ
น
คนหลายหลายพี่น้อง ดูพานปูนะคะด้วยใจรักด้วยศรัทธานะคะเดี๋ยวพาพี่น้องตัดภาพไปเบิ่งนะคะต้นมะเดื่อกันนะคะ
ธุรกิจ อาชีพโชคลาภการงาน ขอหวยออก ขอทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
แต่ว่าหางใบคือใบตาล เลย
อ๋อ
นี่คือต้นชะโนด เออหนูรู้ว่าเป็นต้นชะโนดแต่หนูบ่ได้สังเกตเลยว่าต้นพร้าวใบตาล เป็นแบบนี้หมดเลย จะไปวนดูน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะทุกคนนะคะ
พี่บอกเขาได้เดินเข้าไปหอดฝุ่นจักเทื่อ มันป่าหิมพานต์เลยพี่น้องงามค่ะ หนูมาเมื่อ5 ปีที่แล้ว เพิ่งได้มาอีกค่ะเพิ่งมีโอกาสได้มาอีกค่ะพี่น้อง หลังจากเข้าไหว้ขอพรเสร็จแล้ว อันนี้จะเป็น เดินอ้อมมาเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะคะ พาไปเบิ่งน้องอุ้มเฮ็ดหยัง อุ้มทำอะไรอ่ะ
มันตั้งเหรียญ ตั้งเหรียญเสี่ยงโชคภาวนาคำอธิษฐานเลยว่าเนี่ย
อืม
ไปเดินดูได้ อันนี้น้องก่อนแล้วเพิ่งมาถามเขาเหมือนกันว่าเขาทำทำไม
อืม
เป็นการเสี่ยงโชคตั้งเหรียญอธิษฐาน ต้นชะโน
ตอนเจ้าอยู่ไปหาโรงแรมไหนได้ก็สิยาก
ด
อืม
ว่า
บ่รู้ว่าสิได้ตัวใดแต่ว่าเดี๋ยว เลื่อนแล้ว มันสิไปเป็นแผงใดทางมันก็มี
เอาที่เราถูกชะตาเหมือนที่หนูว่าที่ถูกชะตา คนไหนก็คือคนนั้นเลย
มีเลขในใจไหมครับ
สองใบบอกได้สิหยิบเลย
ครับ
อะ
จะไม่ดู
เอาเลยหยิบเลยหลับตาจิ้มเลยค่ะ
เบอร์ไหนให้เป็นโชครางวัลครับคุณสวย ดึงได้เลยครับ
มาห ลับตาดูป้าอ้วนบ้างนะ
ครับผม5 เสียให้เฮงให้รวยครับคนสวย
ทะเบียนรถหรือเปล่า ทะเบียนรถเหรอทะเบียนรถเออ
ไม่รู้ทะเบียนรถ <laughs> แต่ไม่เห็นนะ
มาแต่ไหนเนี่ย
ไปด้วยสักเบอร์ได้ไหม
หนูมาแต่ไหน
มาจากมหาสารคามค่ะทะเบียนรถ
อุ้ยมาจับป้าอ้วนบ้างสวยจังเลย
ได้ทะเบียนรถ
สามใบให้เฮงให้รวยครับ
สามใบเหรอคะ
ครับ เป็นสองใบจะ240นะ
อุ๊ยเอาสองใบค่ะ
ครับโอเค
มาจับดูป้าอ้วนบ้างลูก
เพิ่มอีกสักใบได้ไหม
<laughs> ลองไปค่ะ
หนูอายุกี่ปีแล้วทำไมหนูสวยจัง
เป็น 240 ครับ
โอ้31ค่ะเท่าไหร่นะคะ
240ครับพี่คนสวย
ป้าอ้วนฝากไปหน่อย
จ่าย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 ค่ะได้ดวงแล้วโชคดีแล้ววันนี้
นึกว่า 20 เอง
เออแล้ว
จับได้ทะเบียนรถเลย
250ค่ะ
เดี๋ยวทอน10 บาท ขอบคุณครับรวยๆนะครับ
น่ากินจัง ป๊าดนี่ล่ะที่หนูว่าเขามากินนี่ก็ได้ที่หนูว่าแนวกินหลายไหม เอา
ขอร้อง กัลยาโปรดเห็นใจ นี่กัลยา
โอ้ยพี่น้องมึงไก่ โอ้ดูไก่น่ากินมาก โอเคค่ะเอาส้มตำไปตามใจพี่สาว
อยากกินส้มตำมากเลย
ส้มตำส้มตำเชิญค่ะ นั่งนี่ก็ได้ โอ้ยเพื่อนมากินส้มตำส้มตำอีกแล้ว
สองคนเอง
มันจะร้อนไหม อันนี้ก็ได้นะ ไปพี่น้องขออนุญาตพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่พัดลมเย็นๆนี่พัดลม
มีคนหิว มีคนหิว กินก่อนค่อยเดินทางนะคะ
มีตำอะไรบ้าง
มาแล้วมาแล้วน้ำกิน อันนี้ของ Nubon ค่ะตำปลา ลาวๆ อันนี้ของน้องอุ้มเพิ่นจะกินตำไทยค่ะ กินบ่คือกันเอื้อยน้อง ผู้หนึ่งกินตำไทยผู้หนึ่งกินตำลาวมาเด้อค่ะ
<laughs> น้ำก็บ่ซื้อกิน มากินแก้วเดียวกับเราอีกใส่หลอดคนละสี <laughs> มาสูตรนะ <laughs> ก็สิฮักกันโพด <laughs> เอาขึ้นมา เอาน้ำฉันมา
เอาไป
เอามา
ดีล่ะ
หลังจากกินส้มตำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สิเป็นขาออกค่ะกำลังสิพากันย่างไปรถนะคะ เดินทางต่อไปงานที่อำเภอศรีธาตุค่ะ120 โลขับรถอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าค่ะมื้อนี้พาพี่น้องทัวร์คำชะโนดขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ